ขวดน้ำหายครับ พี่น้อง เห็นแล้วพี่น้อง ห้อยขวดกินเนาะ อันตรายมือเลย จอกเล่นพี่น้อง นี่ก็แม่นเนาะ เป็นไงไห้กับบนย่อมหนีพี่น้อง เอา เอาดีๆ นี่มา นี่ ขาวแล้ววะ ครับ ขอกราบสวัสดีพี่น้องบุตรสุภุสุคนเนาะที่กำลังติดตาม ส่งบอลวิถีไทบ้านคือเก่าเหมือนเดิมครับ นี่ มาเลาะปลาเนาะพี่น้อง หลังจากห่างหายไปโดนเติบเนาะ ก็ หลายมือพอสมควรเนาะบ่ได้ขึ้นปลาหาอยากให้กินเนาะ แดดฮ้อนพี่น้องเดือนเมษา เข้ามา เลาะปลาหาแล่นเนาะพี่น้อง เดือดหอดย่ำแล่นลงไข่ลง ยัง ย่ำเดือน5เดือน6เนาะเมษาแล้วครับจะน้อยก็ว่าเฮ็ดหน้าเนาะ เข้ามาลงน้ำมาพี่น้อง บวกมีบวกน้ำพี่น้อง พอแต่ให้หมามีบวกเดียวพี่น้อง ได้หมาลงกินเนาะลงอาบ บ่ไหวหมาก็ได้ฮ้อน เลาะปลาครับ ขึ้นทั้งคู่ไปเลยครับ พอ ห้อยแล่นจอกห้อยแล่นลงเนาะ หมามันต่ำเอาเนาะพี่น้อง มาสองตัวพี่น้องมือ ดำกับ หน้าขวดครับ เอามาพักจักหน่อยก็ เลาะต่อเนาะพี่น้อง เลาะเรียบผู้ไปเรื่อยๆเนาะ เลาะสายรองขึ้นไปเรื่อยๆเนาะสายห้วยสายรองนี่ครับ เตือ หมามันต่ำแล่นเนาะ เพราะฉะนั้นปีนี้เป็น พาหมามาเลาะ ไปครับพี่น้องติดตามครับมาเนาะหมาเนาะ พามาอาบน้ำกินน้ำแล้วก็ไป เที่ยว ฮ้อนหลายครับ ไปครับพี่น้อง ติดตามครับ ไอ้นั่นบาดเจ็บอะครับ เจ็บขาเนาะ เห็นมาท่านพ่อข้าว โดดก้อนหินเจ็บขาซ้ำครับ ตะหน้าขวด ค่อยไป ไล่ไก่พี่น้อง ไล่ไก่เกี่ยกินหมากขี้เนาะ มองม่าน ไปสองตัวแล้วไก่ก็ได้ ยังควัด มาเลาะยามแลงเนาะ ว่าเติมแกลงยามแลงพี่น้อง เจ็บขา ไล่ไก่เห่าไก่มันเบิ่งแต่ไก่ หมาวันนั้นเต็มขวบพี่น้อง มาฝึก ขวดเป็นงานแล้ว เอาดีครับ พาเลาะ หนูละวะ หนูกระเตะนะมัน เบิ่ง เนี่ย ไหน มันเจ็บขาเนาะ เป็นไงไห้ก็บ่ยอมหนีเลยเนาะ เอาดีๆ นี่มา นี่ หนูตรงขาวหรอวะ โอ้ ฮังหนูเก่าพี่น้อง ฮังกระแต กินเก่า ไป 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 บ่มี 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 ไป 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 ไปต่อพี่น้อง ค่ำแล้ว เอาไปจักหน่อยเนาะ เก็บย้อนเพิ่นไล่ไก่พี่น้อง บักดำ พอแล้ว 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 ไป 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 พอแล้ว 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 ฮ้อนเอาหลายครับพี่น้อง เป็นฟ้าครึ้มคือฝนสิตกเนาะ ฝนตกนี่ แมงเม่าแมงมันออกนี่ แล่นลงนี่พี่น้อง เราเบิดมื้อบ่ทันได้เห็นฮอยจอกอยู่เนาะ ฮอยขวดกินบ่เห็นเลย แต่ก็หมานอยู่ ได้ไก่สองตัวแล้ว พาเลาะลงไปหากอไผ่เป็นชีเนาะ ผมสร้างเห่าครับพี่น้อง สองตัว ยามแลงก็เลยพาเลาะ เก็บน้ำปลาหมู่ คิดว่ามันสิมีแล่นเนาะ ปกติปลาแล่นนี่พี่น้อง ลงที่ขวดกินเนาะ ไปครับ เตือนหมาน เกิดหมานพอยามแลงเนาะ แล่นใหญ่มันส่วนหลายลงยามแลงครับ ลงค่ำๆ ลง ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ขวดน้ำหายครับ พี่น้อง เห็นแล้วพี่น้อง ฮอยขวดกินเนาะ อันตรายเมื่อเลย จอกแล่นพี่น้อง นี่ก็แม่นเนาะ มันมาเริ่มเนี่ย ว่ายังไงเติบได้หนัง โอ้ ฮอยจอกไงเลยพี่น้อง โอ้ ฮอยใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ ผมก็ปั่นเลยพี่น้อง บ่ต่ำกว่า 3-4 โลเลยพี่น้องตัวนี้ สิลงบ่มัน หมาสิคอบ่ โอ้ เนี่ย ค่ำเติบเนาะ มากับเที่ยวนี่ดีขนาดพี่น้อง มันลงเป็นมือตัวพี่น้อง แล่นลงเป็นมือเนาะ แต่ฮอยจอกเห็นแล้ว ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวบ่าวอั๋นสิได้มาวนเบิ่งอีก เพราะมื้อนี้หมาบ่ตำเนาะ สิอวยลงแล้วพี่น้อง ย่างไปเรื่อยๆ เนาะ พอสิฮอดเถียงก็ไกลเติบอยู่เนาะ ไปพี่น้อง พ้อกันอยู่ ย่างไปเรื่อยๆ เนาะ เสียอย่างเดียวพี่น้อง ฝนบ่ตกเนาะ ค่อยมา ค่อยมา เจ็บขาหลาย โดดขาพับครับ อันนี้ได้ไปเอายาให้กินอยู่ที่บ้าน มา ไปซาๆ รอหมาบักดำ อีขอดไปพุ้นๆ แล้ว ฮ้อนครับฮ้อนเอาหลาย ข่าวว่าสิมีฟ้ามีฝนก็บ่เห็นมาจักเที่ยฝนก็ได้ ดำไปเร็ว เจ็บหลายครับหมารอดีขนาดนี้หมาตัวนี้ครับ เที่ยวดีขนาดนี้ คู กันมับกับนั่งขวด เจ็บขา ฮอด ตุกมาเทียงแล้วพี่น้อง ได้ครับ ไปเติมเนาะไปลงมาหอดเนาะ หมาให้เห็นสวดด้วยพี่น้อง ผลงานครับ ไก่สองตัวเนาะ เดี๋ยวออกเนาะ หมาอะไร ใจกินหมดขี้ครับ ไก่แม่ไข่ไก่แม่ สาว ได้ สองตัวครับนี่ คำแล้วครับ พอดลงมาหอด มองขางร่องมัน พอห้อยจอกอยู่พี่น้องแล่นแต่เพิ่นบนหมาบ่ต่ำเนาะ กับมือหนาก่อน เดี๋ยวถึงไปสิพาหมามาเลยเนาะเผื่อมีเวลาเนาะพี่น้อง นี่ก็เดี๋ยวสิได้ออกไก่สองตัวอยู่เนาะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเนาะสำหรับการติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องมีอะไรจะบอกปิดไว้ถือว่า ฮ้อนครับฮ้อนเอาหลาย คือฝนนี่ตกกันแล้วแต่ยังบ่มีฝน พ้องผาจะโดน แดดฮ้อนหลายครับเดือนเมษาเนาะ เราที่นี่ก็ประมาณนี้นะครับอยากให้กินเนาะมีเวลาขึ้นป่าก็ พอได้อยากได้กินอยู่พี่น้อง ไปต้มไปแกงเนาะ แกงได้เอาไปสม เฮ็ดจังกินกระแซ่บครับของป่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเป็น FC บ่าวน้ำแน่ ก็บ่มีเวลาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ขอโทษขออภัยเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ แต่ตอนยิงก็บ่ถ่ายเบิ่งครับมันเร็ว ถ้า มันเฮาไปผู้เดียวเนาะ ไปผู้เดียวก็เทิงสิถ่ายเทิงสิยิงก็จะจั่งใดก็เลยยิงแล้วครับ ลกขนเรียบร้อย ฮ้อน ตอนนั้นก็แบตก็โทรศัพท์ก็ลืมเบิ่ง ลืมชาร์จแต่มื้อคืน แบตบ่หลายก็เลยบ่ได้ถ่ายแน่ ก็ตอนลกขนก็บ่ได้ตั้งถ่ายเนาะ ก็บ่เป็นหยังนะพี่น้อง เห็นเป็นตัวละ นี่ครับ พาหมาไปเลาะป่าเนาะ อ้วนขนาดนี้พี่น้องนี่ ใส่ปลา ได้สองพี่น้อง หาถุงยางฮองก่อน น้ำข้าวน้ำหยังพี่ ท้ายนี่ บ่าวอั๋นก็ขอตัวกลับบ้านก่อน มาแล้วครับ ลงน้ำมาแล้ว น้ำขวด น้ำสา อั๋นขอตัวกลับบ้านก่อน ท้ายนี่กล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ มันๆ ครับ